สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับกับชาวไร่นา Channel วันนี้ก็พาท่านผู้ชมนะครับ มาชมเครื่องอัดฟางครับ อินเตอร์ครับ หรือว่า INTERNATIONAL ครับ สี่สี่ศูนย์ ครับท่านผู้ชม ตัวนี้จัดมาใหม่ครับ จัดเก่านอกมาครับ ที่ร้านที่อยู่ขอนแก่นครับ สองแสนเจ็ดหมื่น บาทครับท่านผู้ชม ราคาก็หนักเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพร้อมใช้งานแล้วก็ร้านก็รับประกันด้วยครับ ส่วนนี้แทรกเตอร์ครับคูโบต้าต่อพ่วงกับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ห้าสิบ แรงม้าครับ ใช้เกียร์ พี ที โอ ที่ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีนะครับท่านผู้ชม รอบเครื่องอยู่ที่ใช้รอบเครื่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบนะครับต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอดจอดอัดนะครับ จอดอัดใช้แรงงานคนเกลี่ยครับ เกลี่ยฟางเข้าเครื่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นเจ้าของนานะครับ เจ้าของนาเกลี่ยเอง ค่าอัดก็อยู่ที่ก้อนละสิบห้าบาทนะครับท่านผู้ชม ถ้าวิ่งอัด วิ่งอัดก็สิบห้าบาทเหมือนกันครับ ถ้าเจ้าของนา คนไหนไม่มี ไม่มีคนงานหรือว่ามีลูกน้องนะครับ ก็ทางเจ้าของเครื่องอัดก็จะคิดก้อนละยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้เห็นเจ้าของเครื่องเก็บบอกว่าวันหนึ่งอัดได้ประมาณเจ็ดร้อยก้อนเลยนะครับท่านท่านท่านผู้ชม ก็ลองคูณดูนะครับเจ็ดร้อยก้อนคูณสิบห้าช่วงนี้ก็เป็นช่วงกอบโกยครับของอาชีพ รับอัดฟางครับ หลังจากฤดูทำนาเสร็จสิ้นนะครับ เกษตรกรเองก็จะทำการอัดฟางนะครับ เพื่อไว้เลี้ยงนะครับ โคกระบือครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าแล้วกันนะครับ ครับนี่ก็คูโบต้าครับ แอล ห้าศูนย์แปด ครับนี่ก็ใช้คนเกลี่ยนะครับท่านผู้ชม รถไม่วิ่งก็ใช้คนเกลี่ยครับ กองฟางแถวภาคอีสานครับ ก็อาจจะใช้แรงงานเยอะหน่อยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเกี่ยวข้าวคือ ใช้ ใช้รถใช้รถปั่นนะครับใช้รถสีข้าวนะครับ ก็ชาวนาบางคนไม่ได้ใช้รถเกี่ยวนะครับ ก็จะใช้แรงงานคนนี่แหละครับเกี่ยวข้าวเป็นมัดแล้วก็เอามาเข้าเครื่องปั่นแล้วก็เครื่องปั่นก็จะเป่าฟางเป่าฟางนะครับเป่าฟางแล้วมากองไว้อย่างนี้ พอเวลาอัดก็ใช้แรงงานคนครับ แรงงานคนเกลี่ยเข้าเครื่อง พามาดูด้านบนครับท่านผู้ชม จะใช้แรงงานคนแบบนี้นะครับเกลี่ยเข้าเครื่อง ก็ใช้แรงงานคนประมาณ หกคนเลยนะครับท่านผู้ชม สองคนก็อยู่ด้านบนครับ คนหนึ่งก็อยู่ด้านล่างอีกสองคนก็เกลี่ยเข้าเครื่องครับ ก็พามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ ด้านท้ายของเครื่องนะครับ ฟางที่ถูกที่อัดก็จะถูกลำเลียงออกมาด้านท้ายนะครับ เจ้าของรถ แกก็ไปดูของคูโบต้าเหมือนกันนะครับ แต่ว่าแกบอกว่าของคูโบต้าแก ไม่ค่อยถูกสเปคแกเท่าไหร่ ตั้งแต่ซื้อมาก็ยังไม่มีปัญหาครับท่านผู้ชม สองแสนเจ็ดหมื่น บาท เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆครับ ฟางก็จะถูกเกลี่ยเข้าเครื่องแบบนี้นะครับ คนอยู่ด้านหน้าเครื่องก็อันตรายนะครับแบบนี้ อยู่ใกล้เพลาด้วย กองนี้ก็น่าจะได้ประมาณ สองร้อยก้อนนะครับท่านผู้ชม พอได้ข้าว สองร้อยกว่ากระสอบ ส่วนเจ้าของรถก็ทำหน้าที่จัดเรียงครับจัดเรียงฟางให้กับลูกค้านะครับ ก็อาศัยลากครับจะได้ไม่หนัก ครับสำหรับคลิปนี้กับผมเองก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับกับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไป จะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูรถวิ่งอัดนะครับ เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ